ทำไมมันอ๋อมันโหลดแค่ครึ่งเดียว ต้องเป็นเพราะอัดอยู่แน่เลย โหลดไม่เสร็จแต่ก็ลงมาได้โอเค เฟี้ยวอยู่ โอเคโอเคโอเค อยู่บนตึก ยังไง เสกหมาหน่อยดีกว่า เผื่อมีคนมาอ้อมหลัง โอ้ยโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว ข้างล่างรถถัง สปอต
We need to move out there.
เฮ้ยอ้าวตายแล้วเย่ กูแม่งโคตรโหด เนี่ยนะ นี่คูณ4นี่หว่า โอเคอันนี้คือคูณ6ตายอีกหนึ่งเหี้ยทำไมกูคมอย่างวะ เอ้ยอย่าขยับดิ ซ้ำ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  ซ้ำอ้าว โน่นโน่นโน่น เอ้ยมันเกิดกันอย่างนี้เลยเหรอวะเฮ้ยเฮ้ยเออ
Requesting medical assistance.
ตาล
Somebody help me up.
ยิงมันลูกพ่อ <laughs> ยิงมันสิ หุ่นยนต์กูแตก
คุณยิงหมา
<laughs> อะไรวะ
อะ จริงดิจริงมั้งไม่รู้เอ้าจะรู้ไหมล่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยยิงไม่โดนเฮ้ยยิงไม่โดน
มาไหม
อ้าว
Reloading.
ต้องเปลี่ยนสโคปไประยะใกล้ เพราะมันใกล้เกินไป ไม่โดนเหรอ เฮ้ยใครยิงวะ อันนั้นอะไรวะน่ะเทสลาป่ะน่ะ เทสลาเละไปแล้ว เอออย่าพึ่ง ตกลงกูโดนอะไรยิงกันแน่วะเนี่ย งงไปหมดละ โอ้ ขอโทษกูลังอามัมเออ ไม่โดน
Reloading!
นี่กูเปลี่ยนโฟลเดอร์เป็นของชินเลยเนี่ย
Drone activated.
โอ้
Why?
มันบินอย่างนี้เลยนี่หว่า วิว
You want นะ
วิว
What?
ก็กดยิงมาแล้ว
เปลี่ยนชินโฟลเดอร์
Maybe. What do they have?
What the fuck?
กู convert มาให้หมดแล้ว แต่ถ้ามันโฟลเดอร์เปลี่ยนมันไม่ขึ้นต้องรีคอมเลย
Oh boy, jeez.
What the fuck?
Our tactics are showing some success. Enemy forces are growing weaker.
Oh, fucking kill you can't.
เจ้ามันไม่รู้ว่าจะเดินไปไหนเลยอะเยอะแยะไปหมด
Weekly crab. จริงมึงก็เห็นหอที่มันมีแบบที่นั่งสองที่นั่งวะไม่สามสี่ที่นั่งอ่ะเห็นปะ
What the
ที่
ไหมอ่ะ
ยิงไม่โดนเว้ย
มึงก็เห็นหอมินิฮอมีสี่
Foxtrot sector secured. Do not let the Americans take those objectives.
นี่ปะ
อ๋อใช่ถ้าเป็นในเซิร์ฟเวอร์นัดเคยเห็น
โอเคกูเล่นไปด้วยอัดไปด้วยได้นี่หว่าเอ้ยไม่น่าทักเลย
ว้าว
I need medical help.
ว้าว
ค้างไปชั่วขณะ
ว้าวว้าวว้าว
เนี่ยมึงโหลดเนี่ยมึงโหลดไปเลยเนี่ยกู
Yeah, cool.
convert มาให้หมด
ได้
ละเอียด
อ๋อเป็นปืนนี่อะไรวะยังไม่ทำอะไรเลย
I need help.
US forces control Alpha sector.
ไม่เข้าใจพวกท่านเลยจริงๆอ่ะไม่ทำอะไรเลยอ่ะประมาณนี้แล้วกัน
I do not understand you.
Why <laughs> ทำไมพระเจ้าต้องส่งผมไปอยู่กับไอ้พวกเหี้ยนี่เนี่ยไอ้ระเบิดอะไรวะเฮ้ย
เรียบร้อย
เอ้ยมันขับเจ็ตไล่
อุ้ยโอ้
ไอ้พวกนี้นี่มันเก่งจริงๆเลยเฮ้ยหอตกยังไม่ได้เปลี่ยนคลาสนี่หว่าเดี๋ยวนะหา RPG มาใส่ซะยังไม่ได้ขับเครื่องบินเลยนี่หว่า
Oh, I fucking killed him. Eat me crab. Eat me crab. Ha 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 ha. Eat me crab.
ใจ
Yeah.
Nothing
โอ้น่ากลัวน่ากลัว
You called me.
ใหญ่
เฮ้ยฝนตกแล้วนี่
What?
เต็ง
หว่าต้องมีทอร์นาโดแล้ว
What? What?
With what?
We need to secure more sectors before the whole map falls. Foxtrot sector has fallen. U.S. troops in control.
อาดิโอ
Fucking what son? Get out of here.
พายุเข้านะฮะ ดูกันดีกว่าจะได้เห็นพายุไหม ตกนิดๆนั่นนะ เป็นพออัดอยู่นะ ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน ผมมีโดน
Releasing drone.
อ่ะโดนหายแล้ว โดนผม <laughs> โอ
We have taken command of Echo Sector.
เค เกิดอะไรขึ้น ทำไมโดนลงมาข้างล่าง ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ โน่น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  ไปไหนอ่ะโน่นโน่นโน่น มันหลบมันหลบ
Conquest proceeding. We now control most of the map.
อ่า สวยงาม <coughs> โอเค หกปรับอะไรสักอย่าง ก็พอได้อะ
We have secured Charlie sector.
เฮ้ยตรงนั้นเต็มเลย ข้ามภูเขาไปฮะ เฮ้ยไม่ใช่อย่างนี้เนี่ย ไม่ โอ้ shit
Need to reload.
โอ้ โอ้ตาล งไปหมดแล้ว เปลี่ยนคลาสหน่อยละกัน เป็น engineer อ๋อมัน ไม่ได้หมดเลยเนี่ย นี้แล้วก็ RPG แล้วกัน ตกเยอะ ไอโยวัต Holy shit โอเคโอเค เดินออกมาหน่อย ตรงนี้น่าจะพอเล่นได้อยู่ นี่ไงนี่ไงเอ้ยไม่ตายเฉยเลย โอ้ตาย Holy shit